สวัสดีค่ะ ได้ข่าวจากเมืองไทยว่างาน Rising in Love ที่จะถึงนี้เนี่ยพรุ่งนี้วันที่ สิบหก คือวันสุดท้ายของราคาพิเศษ พวกเราแล้วก็หลายๆคนก็เลย พยายามจะส่งข่าวนี้ไปให้ถึงมากที่สุด ตัวเราเองเนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ที่ริชิเกตก็มาฝึกค่ะที่อาสม ของท่านซัมดาชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกศิษย์โอโช ซึ่งก็มีหลายท่านเชื่อว่าท่านบรรลุแล้ว เราวิ่งมาจากโฮสเทลเพื่อมาที่ห้องนี้เนาะ <laughs> มาแชร์และแลกเปลี่ยนแล้วเผื่อบางท่านหลายท่านจะได้สามารถสัมผัสพลังงานของที่นี่นะคะ ก็ต้องถ่ายวิดีโอแล้วค่ะนาทีนี้เพราะว่าถ้าจิ้มมันจะตกตกหล่นหล่นนะคะ จิ้มมือถือ ก็ตรงประเด็นเลยค่ะ หลายคนกลัวโอโชหรือว่าไม่เข้าใจโอโชนะคะ อันแรกอันที่หนึ่งก็คือโอโชไม่ใช่คนเขียนหนังสือ แต่โอโชเป็น Enlightened Master คือเป็นคนที่บรรลุแล้ว ซึ่งท่านได้คิดค้นสมาธิ หนึ่งร้อยสิบสอง วิธีขึ้นมาให้ ใน หนึ่งร้อยสิบสอง วิธีนี้ก็มีวิธีต่างๆมากมายค่ะ ซึ่งก็ดึงมาจาก ไซโคเทอราปีบ้าง จากลูมี่บ้าง จากทิเบตบ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้คือท่านประสบเนาะ มาทั้งหมดในชาติก่อนๆด้วย ถ้าคนที่ศึกษาโอโชเนี่ยจะรู้เนาะ ค่ะ อันแรกก็คือเคลียร์อันที่หนึ่งคือว่าโอโชไม่ใช่คนเขียนหนังสือ แต่หนังสือที่พวกเราอ่านเนี่ยก็คือธรรมะที่ที่บันทึก ขึ้นมานะคะ อันที่สองก็คือ เรื่องเซ็กส์ที่หลายคนบอกว่าโอ้ยโอโชมั่วเซ็กส์ หรือต้องเข้าใจว่าโอโชนั้นคือในช่วงยุคฮิปปี้ แล้วในสังคมของโอโชเนี่ย ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ ใดๆเลย บอกได้เลยว่าไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆเลยค่ะ ถ้าถ้าคุณรู้จัก homeschool และ unschooling มันสำหรับเราเรารู้สึกว่าคล้ายๆ unschool เวลาไปฝึกวิปัสสนาในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า มันจะมีกฎเกณฑ์เนาะ มีว่าจะต้องนั่งตรงไหนทำอย่างไร หรือถ้าไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตามเนี่ย ก็จะมีอ้าวใครเป็นธรรมบริกร หรือใครอาสาสมัครทำงานตรงนี้ตรงนั้นของโอโชไม่นะคะ ก็คือใครอยากทำก็ทำ ใครอยากตื่นมาก็ตื่น ไม่สะดวกก็ไม่ต้องมา จะสกิปอันไหนก็แล้วแต่ค่ะ จะคุยกันก็ได้ คือไม่มีกฎเกณฑ์อะไรใดๆ แต่ที่ชัดเจนก็คือเรื่องของมังสวิรัติก็คือกับเรื่องเครื่องดื่มของมึนเมายาเสพติดเนี่ยไม่มี นอกนั้นก็คือ อิสระอยู่ที่เรา พูดเลยประเด็นไปถึงไหน เรื่องเซ็กส์ค่ะ อันหนึ่งก็คือว่าต้องเข้าใจว่าช่วงนั้นคือเป็นช่วงของยุคฮิปปี้ ดังนั้นภาพเยอะๆมันก็คือช่วงของฮิปปี้ และคนที่เอาไปคือเป็นสังคมฝรั่งเนาะ ต้องเข้าใจเราไปที่เนปาลนะคะ คนที่นับถือโอโชเนี่ยเราไม่เห็นมีใครเขา เขาเรียกว่าอะไรนอกใจหรือไปมั่วเซ็กนะคะ เลย และถ้าได้ศึกษาธรรมะของโอโชหรือธรรมะบรรยายเนี่ย ตัวเราเองเราสอนโอโชสมาธิมา หกเจ็ด ปีก็คือฝึกอะค่ะแต่เราไม่ได้รับสัญญาตพอรับสัญญาต ก็ศึกษาว่าโอโชสอนอะไรก็คือฟังธรรมะก็เกือบๆจะทุกวันไม่ถึงกับทุกวันแต่เกือบเรียกว่าอ่านเยอะขึ้นดูเยอะขึ้นแล้วก็ฟังเยอะขึ้น ไม่มีแม้แต่ อันเดียวเลยที่โอโชบอกว่ามั่วเซ็กส์ เราก็รออยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่มีค่ะแต่โอโชกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าคุณเป็น meditator หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ทำสมาธิคุณปฏิบัติสมาธิคุณจะรู้จักรัก ว่ารักคืออะไรและเมื่อคุณรู้จักรัก เวลาคุณมีเซ็กเซ็กของคุณเนี่ยมันจะเป็น เป็นเซ็กสามารถที่จะเป็น meditation ได้เป็นเป็นภาวนาได้ ซึ่งอันนี้มันจะครบรอบของมัน แต่ถ้าคุณไป exhibit คือคุณไปเริ่มที่ เซ็กส์ก่อน วงจรมันจะไม่ครบพอมันไปที่ความรักอ่ะมันยากมาก รักในที่นี้ไม่ได้แปลว่า possess หรือการเป็นเจ้าของนะคะรักในที่นี้หมายถึง พื้นที่ไพศาลกว้างๆแล้วก็ มีคำที่คำโค้ดของโอโชที่ที่เรียกว่าฮิตกันเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณรักดอกไม้เนี่ย คุณจะไม่เด็ดดอกไม้ และคำนี้เองค่ะที่ที่ติดใจเรามากๆเพราะผู้ชายเยอะๆหลายๆคนเนี่ยพวกสาย spiritual เนอะเยอะๆก็ชอบชอบใช้คำนี้ค่ะไป quote กับผู้หญิงไปทำนองว่านอนเขาเรียกว่า one night stand วันที่เราไปเจอสวามีอรุณเราก็ถามคำถามนี้นะคะ สวามีอรุณตอบว่า คำโอโช quote ทุกคำไม่ใช่สำหรับ street person แต่มันสำหรับคนที่ฝึกสมาธิแล้วถึงจะเข้าใจ ดังนั้นหวังว่าตรงนี้เคลียร์นะคะ ว่าฝึกโอโชแล้วมั่วเซ็กไม่ใช่เลย เลย <laughs> แต่ว่าแน่นอนฐานหัวใจคุณจะเปิดมากๆเวลาหัวใจเปิดปุ๊บเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกไม่ใช่บางคนหรือว่าทุกคนนะเราเองก็เป็นนะอยากจะกอดเพราะมันอยากจะให้นะคะ พูดถึง ความรักตัวเราเองเราเรารู้จัก meditation นะแต่ว่า meditation กับ love เนี่ยเราแยกออกจากกันที่ผ่านมาพอมารู้จักโอโชเนี่ย meditation บวก love เนี่ยอยู่ด้วยกันและนี่คือวิธีลัดตัดตรง เอ่อเหมือนกับซูฟีค่ะตรงไปที่หัวใจเลย อันนี้คือเรื่องเซ็กส์นะคะ แล้วก็ในโอโชก็จะมีเรื่องของคำว่า orgasmic orgasm ทุกคนจะรู้จักเนาะ พลังงาน sexual เนี่ย ถ้าเราปล่อยลงไปข้างล่างมันก็จะแบบทั่วๆไป แต่ถ้าในการเต้นนะคะ หรือการเคลื่อนไหวเนี่ย โดยที่ไม่ต้องไปคิดมันนะคะ พอฝึกทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็สัมผัสกันได้ว่ามันมีพลังงานที่มันขึ้นไปเนาะ แล้วมันไปเขาเรียกว่ามัน orgasmic อะอยู่บนหัว มัน blissful มันมีความสุขมากๆ ค่ะ เรื่องเซ็กส์ โอโชเป็นกูรูคนแรก คือผู้ที่บรรลุคนแรกที่พูดเรื่องเซ็กส์ และก็เขียนเอาไว้หนังสือ Sex to the Super Consciousness ถ้าใครสนใจก็หนังสือนี้ก็ ก็หาหาได้อยู่นะคะ หวังว่าเราตอบโจทย์เรื่องเซ็กส์ให้สบายใจทุกคนแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติคุยกันเรื่องลึกๆกว่านั้นก็ยินดีได้เลยค่ะ อันที่สามคือเรื่องยาเสพติด หลายคนพูดเรื่องยาเสพติด ใน หนึ่งร้อยสิบสอง วิธีของ โอโช Meditation ที่ที่เราทราบก็คืออันนึงมันมี smoking meditation โอโชกล่าวไว้อย่างไพเราะ เราขอโทษจริงเราเป็นคนที่จำเราจะจำพวกรายละเอียดไม่ได้ แต่จำพวก between line เนี่ยเราจะจำได้แม่น คือประมาณว่า โอโชพูดว่าคนที่กินเหล้าหรือว่า drug อะค่ะสูบบุหรี่อะไรเนี่ย นั่นเพราะว่าคุณมีความเครียดคุณมีความกังวลในนั้นอยู่ ฉันน่ะก็เห็นใจเธอมากๆแล้ว เธอมาที่เนี่ยฉันไม่ได้ให้เธอเลิกหรือฉันไม่ใช่แบบว่าไม่ต้อนรับเธอ แต่ว่าขอแค่ว่า ตอนที่สูบเนี่ยค่ะ ระหว่างที่สูบก่อนที่มือจะจับบุหรี่ จนไปถึงสูบแล้วก็สูบแล้วเนี่ยค่ะ ทำทุกอย่างให้ช้าเท่าที่จะช้าได้ ช้าเท่าที่จะช้าได้ มันคือ smoking meditation และคนที่ เหล่านี้ค่ะที่เขาเรียกแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติดต่างๆเนี่ยพอได้สัมผัสพอได้ทำแบบนี้ค่ะ ที่สุดเนี่ย บวกกับปฏิบัติด้วยนะ พอปฏิบัติด้วยเนี่ยเขาก็โชว์ว่าโอ้ยมัน blissful มากๆ มันมีความสุขโดยที่มันไม่ต้องพึ่งยาใดๆเลย นี่เรา confirm มากๆดังนั้นโอโชไม่ได้สอนให้มั่วยาไม่ได้ให้มั่ว ใช้ยาเสพติดใดๆค่ะ แต่ก็ พูดเรื่อง smoking meditation ส่วนเรื่อง อันที่สามคือเรื่อง brain wash หรือว่าล้างสมองเนาะ ภาพส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเห็นในทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า Netflix ต่างๆนะคะ เรื่อง Netflix เรื่อง Wild Wild Country ถ้า เอาเรื่อง brainwash ก่อน ใน หนึ่งร้อยสิบสอง วิธีมันมีสมาธิตัวหนึ่งเรียกว่า dynamic meditation ซึ่งเราทำตอนเช้า พอทำเสร็จเนี่ยมันจะมีพลังเยอะมาก มันจะตื่นมาก เพราะว่าโยคะกับปราณเนี่ยมันไปล้างตัวร่างกาย แล้วก็ระดับไซโคใช่ไหมคะ เวลาทำ dynamic เนี่ยมันล้างไปถึง ร่างกายส่วนที่ลึกเลย ถ้ามันจะมีเจ็ดร่างอะค่ะ ล้างล้างเข้าไปลึกๆเลย จะมีพละกำลังมาก คุณจะรู้สึกเหมือนชำระล้าง คราวนี้มันมีช่วงของ Dynamic Meditation ซึ่งทำหนึ่งชั่วโมงแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือ หายใจออก ขั้นตอนที่สองคือระเบิดอารมณ์ catharsis ถ้ามีอะไรเอาออกให้หมดเลย ซึ่งภาพส่วนใหญ่ที่พวกเราเห็นว่าโอ้ยล้างสมองโอโชน่ากลัวเนี่ยค่ะเขาตัดมาจากภาพที่สอง มันแน่นอนมันน่ากลัวอยู่แล้ว เพราะมัน release มันปล่อยทุกอย่าง เพราะโอโชบอกว่าให้ปล่อยออกมาให้หมด ฮะ ดังนั้นต้องเข้าใจว่าภาพมันคือ media เขาตัดมาจากตอนไหน อันนั้นต้องเข้าใจนะคะ แต่คนที่ทำ Dynamic Meditation ถ้าคุณทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำคุณจะรู้สึกเกิดใหม่ทันที การฝึกสมาธิของโอโชสิ่งที่สำคัญคือ หนึ่ง honesty คือซื่อสัตย์ สอง authentic คือจริงแท้ สาม ก็เป็นเด็กอะค่ะ ดังนั้นคนที่มีอีโก้ก็จะรู้สึกลำบากหน่อย บางคนบอกว่าฝึกโอโชเนี่ยสำหรับเด็กหรือว่าวัยรุ่น ไม่จริงค่ะ เราไปที่เนปาลแล้วก็ที่อินเดีย ไม่ใช่เด็กและวัยรุ่นนะคะ แต่เด็กและวัยรุ่นก็มี เยอะด้วยคือมีทุกวัยมีจนถึง แปดสิบ กว่าก็เต้นแล้วก็ไม่เต้นก็มี โอโชมีวิปัสสนาอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ใน หนึ่งร้อยสิบสอง วิธีไม่ใช่ว่าเต้นอย่างเดียว แล้วก็มีแบบทั้ง active แล้วก็เป็นแบบ passive passive ก็คือใช้เสียงเพลงล้างจักระต่างๆ ตัวเราเองเรา connect กับ active เวลาเราทำอันที่เป็นตัว passive เราจะหลับนะบางทีลืมเอาไปทิ้งไหนแล้วเลยฮะแต่ละคนก็จะ connect เนี่ยไม่เหมือนกัน ก็บอกว่าให้ลองก่อน อย่างน้อยสามครั้ง ถ้าสามครั้งลองแล้วไม่ชอบก็ ก็ไปทำ สมาธิตัวอื่น คราวนี้มาที่หนังเรื่องของ Wild Wild Country คุณลองนึกถ้าสมมติว่าเรา มีสารคดีเรื่องหนึ่งนะคะเป็นสารคดีเกี่ยวกับชีวิตคุณ คุณว่านั้นใช่คุณทั้งหมดหรือเปล่าคะ ถ้ามีคนคนหนึ่งทำสารคดีเกี่ยวกับ รัชกาลที่สิบ คุณว่านั่นใช่หรือเปล่าคะ ความจริง ฉันใดก็ฉันนั้น ค่ะ ไม่รู้จะพูด ยังไง ถ้าคนที่ได้ดูหนังเรื่อง Wild Wild Country ถ้าคุณปฏิบัติมาก่อนเนี่ย คุณจะค่อนข้างเข้าใจว่า อ้าว ในน้ำหนักเนี่ยเนาะ เขาไม่ได้ให้พูดน้ำหนักของ โอโช teaching ไม่ได้พูดถึงคำสอน พูดถึงลำดับ คราวนี้ในสมัยนั้นนะชีล่าเป็น secretary คือเป็นเหมือนผู้ช่วยคนดูแล ชีล่ากล่าวไว้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นนักสมาธินะคะ เขาไม่ได้สนใจ meditation เขาสนใจเรื่องการสร้าง community คราวนี้ในศาสนาพุทธบ้านเราเนี่ยหรือในแต่ละ community เนี่ยศาสนาเนี่ยก็จะมีการว่าจะต้องระเบียบปฏิบัติยังไงแต่ของโอโช่ไม่มีนะคะ ดังนั้นเอง community เนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับที่ใครเนี่ยมันก็จะเป็นไปในสไตล์ของนั้นๆนะคะ เเราไม่ได้มาแบบว่าแก้ตัวหรือว่าแก้ต่างนะตัวเราเองเราฝึกโอโช่มาฝึกสมาธิอย่างเดียวไม่อ่านไม่อ่านหนังสือเลย หกเจ็ด ปีอะค่ะ จนเราไปเจออาจารย์ดิเนศที่เนปาลเทือกเขาอันไกลโพ้นมากๆเลย เเหมือนจักรวาลก็รู้เนาะถ้าเราไปคนนี้ไปที่ศูนย์ใหญ่หรือเราไปที่ปูเน่เนี่ยเราคงกลับบ้านแล้วก็ไม่สนใจใยดีเพราะเราก็ติด พุทธเถรวาทสายผ้าป่ามาฝึกมาเยอะๆ เคยบวช สมัยในรีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะติดเรื่องว่าเออโอโชเรื่องเงินเรื่องทองหรือแบบเรื่องเซ็กส์เรื่องยาเสพติดนะฮะ ทั้งหมดเลยค่ะติดแล้วก็ไม่ชอบหน้าโอโชที่มีหนวดมีเคราด้วยก็เอาคำถามพวกนี้ค่ะไปถามอาจารย์ดิเนศแบบตรงๆเลย อาจารย์ดิเนศก็ตอบมาการการแล้วก็เห็น being ของอาจารย์ดิเนศจริงๆท่านอยู่บนเทือกเขาที่ไกลมากๆแล้วก็ เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนะคะตอนที่ สร้างโรงเรียนขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลไม่ไม่ได้สร้างนะท่านก็สอนเองทำเรื่องเองมา สามสี่ ปีโดยที่ไม่มีเงิน ตอนที่เนปาลมีแผ่นดินไหวอะค่ะบ้านทุกหลังเนี่ยพังหลังคาเรียบหมดเลยแต่ว่าอาสมที่ของอาจารย์ดิเนศนะคะที่เราไปเนี่ย พังมานิดหน่อยก็เลยเป็นที่พักของคนมากมายอาจารย์ดิเนศก็สละเงินทรัพย์สมบัติของตัวเองช่วยผู้คน ก็เลยที่นั่น เป็นแบบชาวบ้านมากๆอะค่ะเพราะมันไกลมากๆเนาะ ความบริสุทธิ์อะไรบางอย่างเนี่ยก็ชำระล้างเราแล้วเราก็เป็นสายท้าทายแล้วก็ ไม่ใช่ว่าดื้อนะเรียกว่าหัวแข็งหัวแข็งอะค่ะ ก็ไม่จำนนอะไรง่ายๆเหมือนกันแล้วก็ท้าทายโอโช ว่า ว่าถ้าไม่ใช่ทางสว่างเนี่ย แล้วก็ขอพระพุทธเจ้าถ้าไม่ใช่ทางสว่างเนี่ยขอให้เรามาตามสัญญาแล้วขอให้มันจบเพราะในชีวิตนี้เราทำอะไรมาเยอะแบบลุยไฟหรือว่าไปเจออะไรเยอะแยะค่ะทางไหนที่ไม่ใช่ทางสว่างเราก็ไม่อยากเอาแล้วค่ะ ก็ที่พูดก็คือว่าทุกคนสามารถที่จะ challenge ได้นะคะคราวนี้พูดถึงเรื่องการสัมผัส โอโช เนื่องจากเอ่อ อันนี้คือฟอร์มแบบที่มันเป็นจับต้องได้ใช่ไหมคะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ เอ่อเหมือนกับ astral energy คือเป็นลักษณะของพลังงาน ก็คือ formless คนที่ฝึกโอโชจะสามารถสัมผัสตรงนี้ได้เองหรือหรือคุณไม่ได้ฝึกแต่ว่ามาครั้งแรกเนี่ยคุณก็จะสามารถสัมผัสได้เองถ้าไม่ไปถ้าไม่ใช่ว่า mind หรือความคิดมันไปเยอะมากมายจะสามารถสัมผัสได้ค่ะ อืม Netflix พูดแล้วมีอะไรคะเรื่องเงินทองเงินทองจะเป็นอะไรไหมคะถ้ามีเงินมากมายแต่ไม่ได้ attach หรือไม่ได้ยึดติด หรือ มันเป็นที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าฝึก ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งยิ่งให้ได้เยอะๆ แล้วก็อย่างอาจารย์ดีเน่นะคะ เวลาท่านไปสอนเนี่ย หรือว่าคนที่มาเนี่ยค่ะ ท่านเสียเงินด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นเรื่องโอโชคนรวย เรื่องนี้ถ้าคุณได้สัมผัสอาจารย์ดีเนสก็จะหมดไปจริงๆ แต่ว่าที่ปูเน่ต้องยอมรับว่าที่ปูเน่ราคาสูงเนาะ เพราะว่าปูเน่เขาเป็นรีสอร์ท ถ้าอยากฝึกโอโชแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะ ก็จริงๆมีหลายที่ทั่วโลกทั่วโลกก็จะมีศูนย์นะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันได้ อ๋อเรื่องอันที่สามรับสัญญาคืออะไรรับสัญญา โอ้โหอันนี้จริงๆอยากให้คุยกับอาจารย์ดีเน่นะคะแต่เราพูดแบบรวมๆคร่าวๆก่อนเนื่องจากเนปาลเนี่ยนำโดยสวามีอรุณเนี่ย เขาเลือกที่จะทำแบบ tradition คือแบบดั้งเดิมการรับสัญญาก็จะมีพิธีดาชันก็คือ อาจารย์ดีเนชหรือสวามีอรุณเนี่ยหรือบางคนเนี่ยค่ะซึ่งมีไม่กี่ท่านในโลกที่สามารถจะแบบพลังงานของโอโชผ่านมาได้เนาะแล้วก็จะแปะติ้งหรือว่าตรงไหนใครติดตรงไหนท่านก็จะแปะแล้วค่ะ แล้วก็หลายคนก็สัมผัสพลังถ้าคุณไม่ใช่ว่าสายมายแบบหัวหนักมากๆช่างคิดเหลือเกินเนี่ยนะจะสัมผัสพลังงานได้บางคนก็เต้นพลังงานสูงมากบางคนร้องไห้ออกมาอันนี้ไม่ต้องไปตัดสินนะคะอันนี้คือพิธีดาชัน แล้วก็สองก็คือก็จะมีมาลาสร้อย มาลา รูปโอโช ค่ะอันที่สามก็คือมีมีชื่อใหม่ก็คือชื่อสัญญา ถ้าติดขัดตรงไหนก็คุยกับอาจารย์ดิเนชได้นะคะไม่ได้เป็นข้อบังคับการมาโอโชถ้าไม่สะดวกเรื่องคือไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องรับสัญญานะคะ หรือการที่คุณรับหรือไม่รับมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราแต่คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่อย่างใดอะค่ะ ที่พวกเราจัดทำกันขึ้นมาคือว่าเราเห็นว่าเออมันมีประโยชน์แล้วมันก็ช่วยมากเพราะมันเป็นพิธีที่เร็วแล้วก็รัดก็บอกกล่าวกันไป ข้อดีของการที่มี master คือ ถ้าคุณรับสัญญา ไม่ใช่รับถ้ารับหรือไม่รับคุณสามารถที่จะ feel energy พลังงานของโอโชได้ แล้วมันก็เร็วมากๆและตัดตรงคุณจะรู้สึก สามีคุณพูดว่าคนที่บรรลุแล้วเนี่ยเหมือนแสงสว่างและแสงสว่างเนี่ยจะส่องไปทุกบ้านไม่ว่าบ้านนั้นจะเป็นฮินดูซิกอิสลามพุทธเชนเพียงแต่ว่าแต่ละบ้านน่ะจะเปิดประตูเปิดหน้าต่างรับหรือเปล่าเพราะแสงสว่างเนี้ยไม่ได้เลือกไปว่าจะไปส่องบ้านหลังไหน โดยตัวเราเอง เราชอบอยู่ เงียบๆ ก็ มีคนมาค่ะ เย้ นมัสเต
किसका?
ตัวเราเองเราชอบ อยู่เงียบๆ
बस उनकी पसंद है।
เนาะ
जैसे बेसिकली वो
ตอนที่รับสัญญาก็ไม่คิดว่าจะ
जैसे पंजाबी है नहीं, जनरली ये
มาบอกอะไรใครอันนี้พูดตรงๆเลย
ये कलर्स का कॉम्बिनेशन, जैसे आप भीतर की यात्रा करोगे ना,
ดูเห็นแก่ ตัว ตอนบวชเราก็ไม่ บอกอะไรใคร
अंत में आपको व्हाइट ही पसंद आएगा।
พระ อาจารย์บอกว่าเธอควรจะบอก แต่ว่าบวชไปแล้วนะคะ
<laughs> एक पसंद है उनकी, बाकी ऐसे तो नहीं।
ก็ไม่ก็ ไม่บอกอะไรใคร เพราะว่ารู้สึกมันก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกอะไร
जैसे ग्रेजुअली क्या होता है कि इससे भीतर से क्लीन होते हैं ना आदमी, व्हाइट
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์บอกว่านั่นคือเขาเรียกว่าบุญบุญตาอย่างน้อยคนได้เห็นได้รู้ว่าแบบนี้ก็มี อืม
होता है ना, तो पिंक होता है, मतलब वो
ตอนที่ รับสัญญาก็คิดว่ากลับมาเมืองไทยก็คงไม่บอกอะไรใครเหมือนกัน ก็อยู่ของเราไปปกติอะไรเงี้ยค่ะ
जैसे
แต่ว่า มันก็มีหลายๆอย่างเหมือน
हाँ मतलब फाइनल जो
พอ มาสเตอร์รู้เนาะว่าเรามี
कलर्स है ना, जैसे
อัตตาเรา มีตัวตนในแบบเนี้ย
आत्मा को किसी का भी सोल का वो वाइट ही है।
ในแบบที่ชอบอยู่คนเดียว
जैसे
alone alone ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
दिन भर तो यहाँ तो कंपलसरी नहीं है, उतना मैं इसको मेरून कलर होता है दिन भर,
ไม่บอกไม่กล่าวเนี่ย หลายๆอย่างก็ ดึงให้เรา ต้องมาจัดงานโอ โชมาทำอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นการ
लेकिन शाम का जो मेडिटेशन होता है
เบรกตัวตน
वो वाइट कलर
ซึ่งถ้าอยู่ในมือของอาจารย์เนี่ยจะเร็วมากๆ อันนี้ประสบได้ด้วยตัวเอง มีอะไรอีกเนาะที่หลายคนกลัวเรื่องโอโช เรื่องเซ็กส์ เรื่องยาเสพติด เรื่องเงิน เรื่องหนัง Wild Wild Country เพราะว่าเราพูดไปหมดแล้ว ถ้าอันไหนไม่เคลียร์ก็บอกได้ อ๋อ เรื่องการแต่งกาย ใช่ มีบางคนฝรั่งก็จะพูดว่า เฮ้ย โอโชเป็น materialism คือเขาติดกับ
हाँ जरूर।
<coughs> materialism เหมือนพวกวัตถุนิยมที่เขาแต่งตัวประหลาดประหลาดประมาณนั้นนะคะ
नहीं नहीं जरूर, आप तो यही रहोगे ना, जॉब तो आपकी यही है।
ถ้าโอโชแต่งตัวแบบ แบบ typical ที่ควรจะเป็นว่าเป็นกูรูแล้วต้องทำแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ไงเหรอ คะ
अच्छा अच्छा।
โอโชก่อนที่เขาจะบรรลุค่ะ เขาเป็น genius เป็นอัจฉริยะ แล้วก็เป็นคนที่ controversial มากๆ
अभी कब से हो?
แล้วความมันก็คือคนที่ controversial บรรลุแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์
नहीं रहोगे आप वहाँ से।
ซึ่งถ้ามาที่ เนปาลที่อินเดีย
नहीं अपनी बात समझ में थोड़ा सा
หรือหลายๆคนที่เขาลงลึกเรื่องโอโชเขาก็จะบอกว่าหลังจากท่านตักมอหรือท่านโพธิธรรมะ แล้วค่ะ
इतना हंड्रेड परसेंट क्लीन है हमारा, कुछ भी कर लो, मतलब स्ट्रिक्ट है क्लीन।
ก็ไม่มีคือคนตรัสรู้ก็มีเยอะ แยะมากมาย แต่คนที่ยิ่งใหญ่และ สำคัญมากๆคือโอโช
अब इतने टाइम में सिर्फ दो हज़ार रुपये है, बारह सालों से काम, आप सोच सकते हो दो हज़ार रुपये से काम, मतलब इतना हंड्रेड परसेंट
แล้วก็ ตอน
वाइट है।
ที่โอ โช
तो फिर ये क्यों मायने नहीं रखता है
พูดง่ายๆคือว่าตายนะ แต่ว่าถ้าคน
मतलब मेडिटेशन जैसे ये यही डेवलप
ที่ในโอโชเขาจะบอกว่าโอโชไม่เคยเกิดแล้วไม่เคยตายเนี่ย แค่ว่าออกจากร่างไป คืนไปสู่ consciousness เนี่ย
वो चैरिटी में नहीं आता,
อื ม โอโชโดนวางยา
वो नहीं
โดนตอนที่โดนจับที่อเมริกาค่ะ แล้วก็ต้องไปตะเวนไปอยู่ที่
नहीं। आप जैसे
ที่ตะเวนไปหลายๆที่ไปหลายๆคุกเนี่ยอเมริกาก็
वही वहां तक नहीं पहुंचो। जैसे आप जैसे क्या होता है, जैसे बेसिकली हिंदू धर्म ही है,
จับ ยู เอสเรียกว่า ยู เอส ดีกว่าสหรัฐเนาะ
इसीलिए क्रिश्चियन धर्म का ज़्यादा प्रभाव वहाँ पर, वो लोग सेवा में बिलीव करते हैं।
จับโอ โชไป ในคุกแต่ละคุก แต่ละ ตะเวนตะเวน แล้วก็ให้ไป อยู่คนที่เป็น
सेवा तो बिल्कुल प्राइमरी स्टेज है मेडिटेशन की, मतलब
โรค เราไม่แน่ภาษาอังกฤษเราไม่แน่ใจ ว่าโรคเรื้อนหรือโรค
जैसे यात्रा को तुम जा रहे हो
คือโรคที่มันติดต่อโรคที่มันน่า กลัวมากๆสมัย
नहीं नहीं तो अगर जो गलत कर रहे हैं वो बात अलग है, लेकिन जो सही कर रहे हैं उनके लिए गलत थोड़ा है।
นั้น แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีการบีบทั่วโลกก็บีบว่าทำไมต้องไปนี้ แล้วในสุดเขาก็ปล่อยตัวโอโชก็กลับมาที่อินเดีย
तो वहाँ चेंज होनी चाहिए ना।
พอโอโชกลับมาปุ๊บ
तो यहाँ
จากนั้นไม่นานนะคะเรื่องการรับรู้ต่อมรับรู้ต่างๆหรือว่าเซนส์ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปหายไปหายไปก็คือเป็นการวางยาที่จับไม่ได้เลย ของอเมริกาการตายของโอโชก็เป็นแบบราชินีค่ะซึ่งดูอาจจะไม่ได้สวยงามหรือ beautiful เนาะแต่ถ้าคุณดูว่า Jesus ก็พระเยซูก็แบบเดียวกันหรือหลายๆก็แบบเดียวกัน ก็ช่วง ในสายโอโชค่ะก็จะบอกไว้ว่าช่วง ห้าร้อยอีกห้าร้อยปีห้าร้อยห้าสิบปีห้าร้อยปีข้างหน้าเนี่ยการฝึกโอโชเนี่ยจะ ไปทั่วโลกเลยแต่ช่วงแรกอะค่ะมันก็จะเป็นช่วงที่ สับสนเหมือนพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านมาเนาะก็โดนหนักมากๆเลย ในทุกๆศาสนาเวลาที่คน enlighten มาพูดอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องใหม่ วิธีการพูดใหม่แต่อัน อันความรู้ wisdom ปัญญามันคืออันเดิมแต่วิธีการพูดเป็นวิธีการใหม่เพราะวิธีการเก่ามันไม่ work
वही हो रहा कि उनके लिए जो चैरिटी जो बेस, बिल्कुल बेस है, इसीलिए क्रिश्चियनिटी इतना इतनी फैली है।
ค่ะ เอ่อมีอะไรอีกนะ
लेकिन उसके बाद जो भीतर का ज्ञान है बहुत, मतलब सिर्फ भीतर का है,
อืม
जो इनर डेवलपमेंट तो बाहर से पकड़ोगे नहीं आप,
ก็ส่วนใหญ่เวลา
भीतर के
บางทีเวลาที่เราโพสต์
तभी तो वो महिला ने मुझे एक पैसा भी नहीं दिया,
เรื่องโอโชไปก็จะมีฝรั่งอะค่ะมา attack เนาะ
वेस्ट में एक पैसा भी खर्चा नहीं करेंगे।
ว่า อ๋อโอโช sex guru โอโช drug โอโชแต่งตัว materialistic อะไรเงี้ยค่ะ เเรา ง่ายๆนะตอนที่เราบวช มีแม่ก็แบบว่าเนี่ยผมเนี่ยมันสกปรกให้ตัดมันทิ้งพูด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 อยู่บ่อยๆซึ่งเราก็เข้าใจท่านนะ
दस से बारह जो
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็
देना हो तो।
คือมันมีความจำเป็นเรื่องสายอาชีพเนาะเนื่องจากว่าทำงานพวกการแสดงถ้าผมยาวเนี่ยมันก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นอะไรได้ง่ายแต่ถามว่าเราติดกับผมไหมก็ไม่ได้ติดนะคะโกนก็ได้อะไรก็ได้เพียงแต่ว่ามันมีความง่ายกว่า ท่านก็จะแบบว่าผมมันไม่ดีนะดึง ดึงมันเป็นขี้มันเป็นขยะมันแบบว่าคำถามคือว่าใครติดกับผม ฮะ เหมือนกันคนที่บอกว่าโอโชเป็น materialistic คำถามคือใครติดกับวัตถุคะ ตอนที่เต้นโอโชอ่ะเรื่องเต้นทำไมถึงต้องเต้น เวลาที่เราเต้นเรากลับมาที่กายมันจะมีความเป็นเหมือนว่าเด็กเล็กๆค่ะมันจะกลับมาแบบเขาเรียกว่าอะไรกลับมาแบบดั้งเดิมอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น มันเป็นเรื่องง่ายที่ มันจะกลับไปที่ความเป็นธรรมชาติที่ดั้งเดิม คราวนี้ตอนที่เต้นเนี่ยมันก็จะมีเต้นแบบใช้หัวคิด เต้นในระดับ อารมณ์ความรู้สึกเต้นโอโชถ้าเต้นเต้นไปจะ connect กับ ดี วาย ดี วาย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่ง สัมผัสทุกคนจะสัมผัสได้ตอนเต้นให้หลับตา คุณเต้นไปเลยเต็มที่ให้เสียงเข้ามาเพราะเสียงพวกนี้ค่ะเขาดีไซน์แล้วก็ออกแบบคือคนที่ปฏิบัติมานานมากเขาดีไซน์แล้วก็ออกแบบเสียงพวกนี้มันจะไปทิ่มแทงมันจะไปเปิดแรงตา ปล่อยไปสบายๆเลยค่ะถ้าลืมตาก็ให้มองรูปโอโชไว้ ค่ะแล้วคุณจะสัมผัสพลังงานโอโชบางทีในตัวคุณหรือว่าในห้องหรือบางทีคุณจะรู้สึกว่าเหมือนโอโชมา พูดอันนี้ฟังดูเหมือนแบบปาฏิหาริย์เนี่ยไม่ใช่นะคะพลังของโอโชเป็นพลังที่ mysterious คือพลังที่ลึกลับ ช่วงแรกๆโอโชพูดเรื่องชาติที่แล้วเรื่องของญาณเรื่องของฌานเรื่องของอะไรพวกนี้ต่างๆไว้อย่างมากมายแต่พอตอนหลังเนี่ยคนที่มาเนี่ยเป็นฝรั่งเป็นคนต่างชาติก็เลยพูดอะไรที่มันเป็นสากลที่มันจับต้องได้เป็นวิทยาศาสตร์ ค่ะ อืม พูดมายี่สิบห้านาทีสงสัยว่าจะมีใครฟังถึงยี่สิบห้านาทีหรือเปล่า ถ้าเราพูดอะไรติดๆหรืออะไรที่มันไม่เคลียร์ก็คุยแล้วก็ถามได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์โอ้อันสุดท้ายถ้าดูโอโชอย่าดูที่ตัวเราค่ะ <laughs> ดูไม่ได้เลยให้ไปดูที่อาจารย์ดีเนตเราก็ คนปกติธรรมดาคนหนึ่งค่ะขอให้ไปดูที่อาจารย์ดีเนตเองหรือว่าเวลาคุณไปปฏิบัติที่ไหนเนี่ยถ้าคุณรู้สึก Hi <laughs> ถ้าคุณไปปฏิบัติที่ไหนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ ผู้คนหรือคุณไม่ค่อย connect อะค่ะเทคนิคก็คือให้ตัดตรงไปที่การปฏิบัติให้ตัดตรงไปที่อาจารย์ค่ะเพราะไม่นั้นน่ะบรรดาคนเหล่านั้นที่คุณไม่ชอบอะ มันสกัด เราจะไม่ได้เจออาจารย์สักที ค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> Hi.
You live here?
Oh no, I I stay I